ไปเพชรไปลูก ทำงานเร็วทำงานเร็ว ไปวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย นี่คอกบ้านสวนควายไทยนะครับเจ้าเพชรเขื่อนขันธ์นะครับ ยังอยู่กับบ้านสวนนะครับ ไปนู่นลูก มีกระแสหลายๆคนนะครับถามผมมาทาง Facebook นะครับและทาง ไลน์เข้ามานะครับไปเพชรไปลูก เฮ้ยนี่เขาท้องใกล้คลอดแล้วไปลูกไปเพชร ไปนู่นไปนู่น นู่นอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ดูความสูงกับหลังคารถผมนะ ยังอยู่กับบ้านสวนควายไทยนะครับมีกระแสหลายๆท่านถามกันว่าน้องเพชรย้ายค่ายแล้วน้องเพชรถูกขายออกไปบ้างแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าข่าวมาจากไหนเหมือนกันแต่ว่ายังยืนยันนะครับตัวเป็นๆคลิปนี้วันที่ 6 มิถุนายน 2567 นะครับ น้องยังอยู่กับเราเจ้าเต็งหนึ่งก็ยังอยู่กับทางบ้านสวนควายไทยนะครับ ที่ ข่าวลือเรื่องของการตลาดนะครับของ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแหล่งที่มาจริงๆมาอยู่จากใครนะครับ ถ้าจะขายอะไรเดี๋ยวผมแจ้งล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับคนที่จะมาผสมไม่มีปัญหานะครับ เอาดีๆลูก สวยเลย แม่นี่เป็นแม่ไทยนะครับสูงสักประมาณ130เจอพ่อเพชรเข้าไปในคนละไซส์เลย ให้เขาหน่อยลูก ให้ผู้บ่าวหน่อยเร็ว จะได้กลับบ้านเร็วๆลูก ไซส์เลย เอาเสื้อเข้าเขาแล้ว ยืนให้ผู้บ่าวน้อย นี่เมือกนะครับเมือกเยอะมาก เพชรเขื่อนขันธ์นะครับ พูดอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นทายาทของคุณพ่อรุ่งเพชรนะครับ ที่ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่หนองบัวของลำพูของเรานะครับ ตอนนี้อายุก็2 ปีไปปลายๆนะครับ ส่วนสูงนี่น่าจะ ล่าสุดเราไม่ได้วัดเนาะนะครับ น่าจะไปแตะ170แล้วแหละ ครับ ถ้าประเมินจากสายตา ครับ ความใหญ่โตก็เทียบกับคนได้นะครับ จุดเด่นของเพชรเขื่อนขันธ์คือโครงสร้างนะครับ กระดูก ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ใหญ่ สูงนะครับ แต่เรื่องของ เนื้อหนังนี่ก็ต้องเข้าใจกันว่าควายที่อายุยังบ่ถึง3 ปีครึ่งนี่เขายังสูงได้อีกนะครับ ยังสูงได้อีก ดูลักษณะง่ายๆก็คือ หน้าเขาจะต่ำนะครับ ท้ายเขายังสูงอยู่นะครับ ถ้าควายโตเต็มวัยเนี่ยคือหน้าเนี่ยจะเสมอท้ายหรือหน้าสูงกว่าท้ายนะครับ อันนี้ก็คือยังเหลือๆอยู่ ท้ายยังโด่งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคาผสมราคาเกษตรกรนะครับ ในช่วง งัวควายราคาบ่แพงนะครับ ก็ติดต่อผ่านหมองัวนะครับ เซอร์วิสเฮาได้นะครับ มีรถบริการถึงหน้าบ้านนะครับ นี่ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ยืนยันนะครับ ว่าน้องเพชรยังอยู่กับทางบ้านสวนควายไทยนะครับ ถ้าเพิ่นสิขายเพิ่นสิเปลี่ยนมือจังใดเดี๋ยวต้องมีการแจ้งล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ หรือว่า โทรมาปรึกษานะครับ โทรมาสอบถามผ่าน ทางเราได้เลยนะครับ เพราะว่าเคสผสมของเจ้าเพชรเนี่ยหมองัวเขาก็ดูแลให้คือกันนะครับ